ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้เราถึงรอบการใส่ปุ๋ยอีกแล้วนะครับผมการใส่ปุ๋ยรอบนี้นะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งทุเรียนไปแล้วนะครับเอาระยะใบของเรานะครับ เข้าสู่ระยะที่เหมาะสมนะครับ เราก็จะทำการใส่ปุ๋ยหมักนะครับ ก่อนที่เราจะทำการใส่ปุ๋ยนะครับ ให้เราทำการตัดหญ้าแบบนี้นะครับ โดยข้างใกล้กับโคนต้นทุเรียนแล้วก็ใกล้กับท่อน้ำนะครับ เราก็จะใช้วิธีการใช้เครื่องใส่เอ็นตัดก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้ใบมีดนะครับ ตัด รอบนี้นะครับ มันเข้ารอบตัดหญ้าพร้อมกันทั้งหมดทั้งสวนด้วยนะครับ เนื่องจากหญ้ายาวแล้วนะครับ ก็เลยตัดแบบ หมดเต็มพื้นที่นะครับ แต่ถ้าเป็นปกตินะครับ เวลาเข้ารอบการใส่ปุ๋ยเนี่ย เราจะทำการตัดเฉพาะตรงทรงพุ่มนะครับ แล้วก็เว้นหญ้าตรงกลางไว้ก่อนนะครับ รอให้ยาวก่อนแล้วค่อยตัดทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับ ทีนี้ปุ๋ยของเรานะครับ ที่เราใส่นะครับ ก็เป็นปุ๋ยแบบนี้นะครับ เป็นปุ๋ยหมักที่เราทำเองนะครับ ปุ๋ยหมักที่เราทำเองนี้นะครับ ก็จะมีส่วนผสมตาม ในคลิปที่เราได้ทำไว้นะครับ เดี๋ยวจะแปะหน้าปกคลิปแล้วก็ลิงก์คลิปไว้ให้นะครับผม ทีนี้นะครับ เมื่อถึงรอบการใส่ปุ๋ยพอเราทำการใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ จากยอด ที่ออกมาระยะนี้นะครับระยะนี้นะครับจะเข้าสู่ระยะใบกลางนะครับ ปุ๋ยที่เราใส่ก็จะขึ้นไปเข้าสู่ลำต้นแล้วก็ ต้นก็ทำการปรุงอาหารเลี้ยงลำต้นได้พอดีนะครับ เราจำเป็นต้องใส่ปุ๋ย ให้ตรงกับจังหวะที่ต้นใช้ปุ๋ยนะครับ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย มีปุ๋ยได้กินนะครับ สมบูรณ์นะครับทำให้ใบของเรานะครับ ใบกลางโตสวยนะครับ ใบใหญ่นะครับ ตัวต้นใบสีเขียวเข้มแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับก็สวนบนควนก็ดูแลมาตอนนี้อายุสามปีกับสองเดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆมีวิธีการใส่ปุ๋ยกันแบบไหนบ้าง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ สิ่งที่ควรระวังในการใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อนๆต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการที่เราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ การที่เราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปแล้วเราไม่รู้ปริมาณของปุ๋ยที่มีอยู่ในดินแล้วนะครับ เมื่อเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยทำให้ต้นทุเรียนของเรานะครับ อาจจะเกิดอาการใบไหม้ได้นะครับ หรือไม่ถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะจนเกินไปแล้วทำให้ค่า พี เอช ของดินเปลี่ยนไปนะครับทำให้พืชไม่สามารถที่จะดูด อาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นได้ อันนี้ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราใบเหลืองเหมือนกับขาดสารอาหารหรือขาดปุ๋ยได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผม
ค่า พี เอช ควรอยู่เท่าไหร่ประมาณไหน
ค่า พี เอช ก็ควรอยู่ไม่ไม่ควร ไม่ควรต่ำกว่า หกจุดห้า แล้วก็ไม่ควรเกิน เจ็ดจุดห้า อยู่ประมาณนี้ เพราะว่าจริงๆมันก็สามารถแกว่งได้อีก แต่ว่าถ้ามันเยอะกว่านี้จะเริ่มมีผลกับต้น แต่ถ้าอยู่ในช่วงนี้ก็จะยังไม่มีผลกับต้น โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับก็เป็นการอัปเดตเข้ารอบใส่ปุ๋ยของเรานะครับ นี่นะครับระยะเข้ารอบใส่ปุ๋ยนะครับ ของเราก็ยอดทุเรียนของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ